ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บูธต้นไม้9 บาทนะครับ
ไม้9 บาทครับด้านหน้าป้าย
ต้นไม้9 บาทครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับเป็นพันต้นไม้ต่างๆครับ9 บาท มีเยอะแยะเลย นี่ก็พริกขี้หนูนะครับ ต้นไม้9 บาท ต้นมะเขือเปราะ ก็ใครก็ มาเขาก็ซื้อกัน นี่ต้นอะไรไม่มีป้ายชื่อบอก อันนี้ก็ต้นมะรุมครับนี่ต้นมะรุม นี่ก็ต้นมะเขือม่วง นี่ต้นมะเขือม่วงนะครับ ต้นมะละกอ นี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ พันไม้ครับ เราข้ามไปฝั่งโน้น ต้น อันนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อเห็นมันสวยดีครับ อันนี้20 บาทต้นสแยง อันนี้ดีปลี มีก้ามปูหลุด ต้นก้ามปูหลุด ฝั่งนี้เป็น20 บาทนะครับ อันนี้ต้นสะเดา เดินหน้า มีต้นไม้เยอะแยะเลยครับ อันนี้ต้นอะไรต้นมัน ต้นนั้นเป็นต้นมันเมื่อก่อนนี่แถวตอนเด็กๆนะครับเราเอายอดมันมาต้มลวกกินน้ำพริกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับมีต้นไม้แต่ว่าเป็น พืชผักสวนครัวนะครับมีต้นพริก เดี๋ยวเดินต่อนะครับ อันนี้ก็เดินมาถึงได้ ไปพันไม้นะครับ ไม้นพเก้า ต้นเหลียงผักเหลียงครับ นี่ ทางปากใต้เขาชอบนิยมกินนะครับ ของฝั่งเลย เดินดูอาจจะไม่ทั่วนะครับพันไม้ที่ ก็บอกตรงว่าไม่รู้จักชื่อ ปลาไหลเผือก มะเกลือ บางอย่างเราก็ไม่รู้จักเลย ต้นก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับ อย่างต้นนี้ต้นล่ำซำหูหนูก็ไม่รู้จักด้วย เห็นไหมพยุง มะค่าโมง ต้นขี้เหล็กขี้เหล็กนี่รู้จักอยู่ กวน อ๋อนี่ฝรั่งขี้นก หายากนะครับฝรั่งขี้นก ติ้ว
ตัวผู้ก็ไม่มีดอก
ฝรั่งทับทิมแดงนะเป็นพันไม้นะครับนี่ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งสตอใต้ โอ้ละลานตามากครับ พันไม้ พันไม้หายากก็เยอะอยู่
อันนั้นมะละกอแขกดำ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ก็จะประมาณนี้อันนี้ส้มจี๊ดส้มจี๊ดที่บ้านมีอยู่ครับส้มจี๊ดนี้ทำน้ำพริกอร่อยมากครับส้มจี๊ด ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ต้นกระท่อม